สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับมื้อนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นพามาเบิ่งหน่อไม้หน่อใหญ่ๆเนาะครับ ของฝากจากเพื่อนที่ทำงานนะครับ ของฝากจากเมืองเลยนะครับหน่อใหญ่กว่าขวดน้ำอีกนะครับ กับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆใหญ่หลายก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะครับ ใหญ่กว่าขวดน้ำอีกความยาวก็กระเบื้องสองแผ่นนะครับแผ่นละสี่สิบเซนนะครับความยาวบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะครับหน่อใหญ่ๆนี่คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับ อันนี้บ่าวอีสานก็แกะเปลือกแล้วนะครับ แกะเปลือกก็ได้ส่ำนี้แล้วนะครับหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะครับก็เต็มถาดนะครับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะครับคอมเมนต์บอกบ่าวอีสานไกลถิ่นแหน่เด้อครับเฮ็ดเมนูหยัง อันนี้บ่าวอีสานก็สิต้มไว้แจ่วกะปินะครับกินกับแจ่วกะปินะครับ อันนี้บ่าวอีสานก็สิไว้ซุปนะครับ อันนี้ก็สิไว้แกงนะครับไว้แกงไว้ผัดนะครับบ่าวอีสานก็มาคลิปสั้นๆเด้อครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ